จ้า
ครับผม
เป็นไง
ภาวนา
หายยังไม่สบาย
ก็ดีขึ้นแล้วครับผม
โอ้เสียดายเนาะให้91โค้งสุดท้ายออก92เนาะ
สงสาร FC ทางไกลอุตส่าห์โทรมา เลขมีที่มาไม่เข้าเลย
เนาะงวดนี้หลุดทั้งเลขวิ่งเลยเนาะเลขมีที่มา
เลขไอ้ตัวนั้นก็ดันไปลงล่างอีกมันไม่บอกว่าบนล่างไอ้เจ้าอีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่บ้าน ได้แล้วมันได้6 รอง 5มั้ง มันเป็นเลขล่างไงทุกทีมันก็มาข้างบน
จ้ะ ค่ะ ไม่เป็นไรสู้ต่อมีเข้ามีหลุดแต่โค้งสุดท้ายเราให้ก็เข้าแค่เลขวิ่งเนาะให้7กับ9ก็เข้าแค่9ให้91 ก็ออก 92
ครับครับ ใช่
โอ้เสียดายหลุดไป
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลขวิ่งนะเลขวิ่งยังไม่ชัวร์เลยเดี๋ยวค่อยลงเลขวิ่งลงเลขชุดไปก่อนก็ได้ครับ
จ้ะเอาเลขชุดไปก่อนก็ได้เผื่อ FC
เดี๋ยว มัน 16ชุดเข้าอ่ะแต่ FC บางคนก็ไม่เข้าใจตัดเนาะ
ใช่บางคนก็ว่าเยอะ
นะผมก็
ตามต่อ
ชุด25ชุดมันเข้าอยู่แต่อยากให้ FC ได้เงินไง
ค่ะค่ะเราตามต่องวดนี้
เลขวิ่งมันได้ เอาเลขโครงสร้างไปก่อนเลขวิ่งเดี๋ยวค่อยเอาไปคลิป2เดี๋ยววางชุด
ค่ะ
ดีๆให้ด้วยแต่จะลงหลักหน่วยลงหลักหน่วยแล้วก็นั่นให้อีก
จ้ะจ้ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับเอาหลักร้อยเดี๋ยววางให้3ตัวงวดนี้
หลักร้อยจ้ะ
หลักร้อย902ครับ
มี9มี0มี2
หลักสิบ0347
0 3 4 7
หลักหน่วย2347
2 3 4 7
ถ้า FC อยากได้5ตัวก็โทรมานะแต่ไม่ต้องเอาหรอกเอา4ตัวนี่แหละเพราะอีกตัวหนึ่งเป็นเลข8หลัก10มันตัดออกมันดับ8
จ้ะค่ะ
8ดับ10หน่วยงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงเลขดับ10หน่วยให้นะ
ใช่ใช่ก็ว่าอยู่นะมันขาดอะไรขาดเลขดับ
ลืมเลย มัน 4รถมัน4ตัวแต่มันไปโผล่หลักร้อยตัวหนึ่งผมบอกแล้วว่าผมไม่มั่นใจหลักร้อย
ค่ะจ้ะ
เดี๋ยวงวดต่อไปว่าจะลงให้เฉพาะหลัก10หลักหน่วยพอ
จ้ะ
จะได้ล็อกเป้าถูก
ค่ะ
หลักเราค่อยไปหาเอาใครมาเด่นๆครับเอาชุด2ตัวไปก่อนสัก7ชุดหรือ8ชุดเนี่ย42
จ้ะ
43 44 47
42 43 44 47
72 73 74 77
72 73 74 77
ก็คิดว่ามันจะมี4กับ7นะหลัก10ก็ดึง4กับ7ไว้แล้ว
ดูแล้วมันเบิ้ลเนาะนี่44กับ77นี่
ครับส่วนหลักร้อยก็นั่นแหละ902ให้ FC จับใส่ได้เลยมัน5ตัวมันถูกมาตลอดแต่ต้นปีมาวันนี้ผมตัดออกไป2ตัวดูมันจะตัดตัวออกอีกหรือเปล่า
จ้ะ ค่ะให้ดูก่อนเนาะชุดเต็มนี่8ชุดนี่ถ้าชอบ
ครับครับเดี๋ยวค่อยคลิปสองค่อยฟังทีเด็ดอีกทีจะมีอะไรมาให้
ก็คือปล่อยชุดโครงสร้างคือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะ
ครับครับ
ให้จับตาดู
เลขที่ไม่มา10หน่วยนะวันนี้เอาแค่ไม่มา10หน่วย
จ้ะ ไม่มา10หน่วย
ครับ
จ้ะ
มีหนึ่งหนึ่งไอ้มี5 6 8 9
5 6 8 9
ไม่มา10หน่วยเน้นแค่10หน่วยเพื่อต้องการถูก2ตัวบน
ไม่มาแค่10หน่วยแต่ว่ามาหลักร้อยได้เนาะอันนี้คือดับสอง
ครับ หลักร้อยได้ครับถึงจะดับอยู่หลักร้อยก็เป็นเรื่องของมันปล่อยไปเอาที่แน่ๆคือดับหลักสิบหลักหน่วย
จ้ะ จ้ะ
2ตัว
จ้ะเพราะว่างวดเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ลงก็ลืมเหมือนกันนะลืมถาม
วัดเมื่อกี้มันได้4ตัว มันได้0 3 5 6แต่3มันไปโผล่หลักร้อย
จ้ะแต่สามเดินดีนะหลักร้อยนะสองงวดติดละ
ใช่งวดนี้ ถ้าสูตรนี้ไม่ผิดมันก็ไม่น่ามี3นะเพราะงวดที่ผ่านมามันติด3แต่ผมดับมันออกผมว่ามันมาตั้งสามงวดแล้วมันนั่นโผล่งวดที่4มาได้
จ้ะค่ะเดินดีสามงวดนี้จะยังมาอยู่ใช่ไหม
วันนี้ก็ระวัง2จะเดินดีหรือเปล่า
เพราะมันออก29ใช่ไหมคิดว่าสองจะมา
ครับ ใช่ถ้าออก2ซ้อนมาก็ต้องเป็น72ละชุดเดียวงวดนี้
จ้ะ
แต่ดูอีกทีครับดูเลขที่มากันเลขที่มายังไม่ได้
ค่ะ จ้ะดูอีกทีเนาะ
ประมาณเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่อง
จ้ะรออีกทีว่าจะยังไงก็รอฟังอีกทีแต่ใครสงสัยอะไรก็ทำตามเบอร์โทรนะเพราะว่าลงเบอร์โทรให้อยู่เนาะ สอบถามได้โดยตรง
ครับผมยังไงก็ขอโทษ
จ้ะ
FC สายใต้ด้วย
จ้ะ
เราใหม่ครับงวดนี้
ไม่เป็นไรสู้ต่อ
แต่รับประกันให้เล็กวิ่งตัวเดียว
โอเคค่ะไม่รบกวนเวลาพักผ่อน
แก้ตัวครับผมครับผม
จ้ะจะรอคลิปหน้าโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะดูแลสุขภาพจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของเซียนปากช่องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง จ้ะ เพิ่นให้มาเป็นชุด โครงสร้างเนาะค่ะ อันนี้เฉพาะชุดบนเด้อพี่น้องค่ะชุดบนอย่างเดียวหลักร้อยมี9มี0มี2หลักสิบมี0มี3มี4มี7หลักหน่วยมี2มี3มี4มี7ค่ะเพิ่นจับคู่ให้คือ42 43 44 47 72 73 74 77สังเกตว่า74กับ47นี่เพิ่นกลับให้พร้อมแล้วก็มีเลขเบิ่น44กับ77พร้อมพี่น้อง สำหรับดับ10หน่วยบนเฉพาะบนแค่นั้นเนาะค่ะหลักร้อยสามารถไปได้เด้อพี่น้องมี5มี6มี8มี9หลักร้อยไปได้แต่ดับ10หน่วยบนจ้ะสงสัยหยังตามเบอร์โทรจ้ะ0931414619 งวดว่างหันนี่จ้ะ สถิติย้อนหลัง เลขมีที่มากะหลุด เลขล่างกะหลุดจ้ะ เลขบนให้วิ่ง 7 กับ 9 เข้าไปที่เลขวิ่ง แต่ว่าให้ 91 ออก 92 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดายหลาย เอาสู้ต่อจ้า สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถึงให้กำลังใจทางเซียนพร้อมจ้ะ สูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ เอฟซี ถ้าผู้มักกะจัดได้เลยจ้ะ คันผู้ขัดกะผ่านเด้อ กะเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้ เพราะว่าทางเซียนเพิ่นกะแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ นี่แม่ค่ะ ให้ 91 ออก 92 ไปจังซั่น โอ้ย เสียดายหลุดแต้มเนาะ 392 จ้ะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นยังบ่ปล่อยมาเด้อค่ะ รอฟังคลิปหน้าแล้วเพิ่นกะจะตัดให้น้อยที่สุด ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ สำหรับตัวเลขเซียนปากช่องเนาะค่ะ คันสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่นโดยตรง 0931414619 ติดต่อเพิ่นได้โดยตรงจ้ะ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ